ขอถวายความเคารพ หลวงพ่อผู้เป็นประธานพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ขอเจริญพร ญาติโยมที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ เบื้องต้นก็ ขอแนะนำตัวก่อนครับ ผม เจ้าที่การแดงปญฺญาวโร เจ้าคณะตำบลบึงวิชัย เจ้าวาดวัดป่าชัยมงคล ตำบลบึงวิชัย อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก่อนอื่นก็ เมื่อได้ รับการประสานจากวิษณุรัตน์ ว่าให้เข้าร่วม ประชุม และก็ มีการนำเสนอเกี่ยวกับ รูปแบบและก็ บทเรียนด้วย ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ รู้สึกภูมิใจ ซึ่งแต่ก่อนมาก็ได้เข้าร่วมประชุม แต่ไม่ได้นำเสนอ เรื่องของรูปแบบ วันนี้ก็เลยว่าขอเท้าความครับ ขอเท้าความ ว่าตั้งแต่ ได้เห็นโครงการบวชสร้างสุข เกิดขึ้นก็ได้เข้าร่วมประชุม กับทาง ภาคีเครือข่ายเริ่มตั้งแต่ ต้นปีในเดือนกุมภาพันธ์มา ก็ได้ประชุมที่วัดโพธิการาม ของหลวงพ่อ พระครู โพธิวีรคุณ เจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐ จากนั้นพอได้เข้าประชุมแล้ว พอดีว่า อีกไม่กี่วัน วันที่ 19 เข้าประชุม วันที่ 21 นี่มี ประชุมคณะสงฆ์อำเภอเมือง ผมก็เลย ขอ ทางหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองนี่ ขอให้บรรจุเข้าในวาระการประชุมด้วยนะครับ ผมได้ไปประชุมเกี่ยวกับ โครงการบวชสร้างสุขมา หลวงพ่อก็เอาเข้ามานำเสนอให้ที่ประชุมทราบครับ ก็พอดีว่าประชุมที่วัดป่าชัยมงคลพอดีนะครับ เป็นเจ้าภาพจัดสถานที่ประชุม ก็เลยได้โอกาสนำเสนอเกี่ยวกับ โครงการบวชสร้างสุข ถือว่า เบื้องต้นนี่ก็ รับหลักการนะครับ เบื้องต้นรับหลักการว่าบวชสร้างสุขเป็นมาอย่างไง มีผลกระทบอะไรบ้างในที่ผ่านมา ที่ว่าวิถีใหม่นี่ก็ บางคนอาจจะว่าไอ้ที่เราจะ ทำการรณรงค์เนี่ยมันเป็นวิถีเก่า วิถีเก่าดั้งเดิม แต่ว่าไอ้วิถีเก่าดั้งเดิมนี่มันลืมไปแล้วนะครับ มันลืมกันไปแล้วว่าบวชแบบเรียบง่ายประหยัด ก็เลยว่าที่กำลังแห่กันอยู่นี่กำลังสนุกสนานกำลัง เมากำลังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นี่มันเก่าแล้วนะ ของเรามาเป็นใหม่วะนี่ใหม่คือแบบประหยัดเรียบง่าย ก็เอา ที่ให้ถูกกับพระธรรมวินัยเข้ามา ก็สื่อสารกัน จากนั้นก็ในที่ประชุม พอดีเจ้าคณะตำบลท่านได้ยินปุ๊บ ก็โตนลงใจพอดีเลยก็มาบอกว่าผมจะบวชวันที่25 กุมภาพันธ์เนี่ยอาจารย์ มีป้ายบ่มีป้ายบ่ วันนั้นมาประชุมก็ได้ป้ายอยู่แล้ว ก็เลยเอาป้ายที่ได้จากวัดโพธิการามนั่นแหละ ให้ท่านไปก่อนวัดป่าชัยมงคลยังไม่มีป้ายเลยวันนั้นยังไม่ได้ป้ายจากโยมที่ดำให้ป้ายไปเลยอ้าวเอาไปเลยท่านเจ้าคณะ ตำบลภูดินก็ นำไปบวชงานแรกก็ส่งข้อมูลเข้ามาให้เห็น จากนั้นก็ มีทางเจ้าคณะ รองเจ้าคณะอำเภอเมือง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เข้าประชุมด้วยกันก็บอกว่า ผมก็จะบวชเหมือนกัน1 มีนา โยม ลักษณะว่าที่ของโยมในเมืองนี่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดงาน ก็มาขอคำปรึกษาจากเจ้าอาวาส ขอจัดที่วัด ก็เข้าทางเลยขอจัดที่วัดนี่ พอดีอาตมาไปได้ ทราบโครงการบวชสร้างสุขมา แล้วก็ประจวบเหมาะว่าลูกที่บวชนี่นะครับนี่ที่ชี้นี่ ลูกชายนี่นะครับมีความประสงค์บอกแม่เลยว่าถ้าจะบวชนั่น ไม่ให้มีการเลี้ยงเหล้า ถ้าเลี้ยงเหล้าลูกไม่บวช ถ้าแห่อึกทึกนึกนองลูกไม่บวช ที่แรกแม่น่ะ จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เชิญแขกเพราะว่าแม่เป็นคนสังคมมีเพื่อนมากมี หมู่คณะมากแม่คนนี้ ว่ามีเพื่อนมากแต่ว่าลูกบอกอย่างนั้นหัวใจของแม่ก็ อ่อนไหวลงไปว่าถ้า ยังไงแล้วตัวสำคัญก็อยู่ที่ลูกลูกจะบวชอยู่แล้ว พ่อแม่ก็ทำตาม ครั้นพอได้จัดงานแล้วผมก็ได้โอกาสเข้าไปสัมภาษณ์ไปถามพ่อแม่ทีนี้ความรู้สึกเป็นยังไง เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนจากความรู้สึกว่า ไม่ได้หน้าไม่ได้ตา ผู้คนไม่ได้มาร่วมงานกลายเป็นความชื่นใจภาคภูมิใจพูดแล้วนี่เรามองสายตาเนี่ยมีความซาบซึ้ง ในสายตานะครับเดี๋ยวท่านก็ไปหาดูก็ได้ <laughs> ใน YouTube ก็จะมี ใส่แฮชแท็กบวชสร้างสุขเข้าไปก็จะมี ไฟล์ข้อมูลเยอะแยะนะ